แถวนี้เพิ่นจะเฮ็ดแบบปลูกมันปลูกอันนี้นะ เอฟ ซี ทุกคน สบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนเนาะสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เมื่อทุกคนทุกท่าน มื้อนี้ก็มาพบกับทิดบ่างคือเก่าเนาะมื้อนี้ทิดบ่างมาบ้านนาแซเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ บ้านนาแซก็อยู่พี่แหละแขวงคำม่วนพี่เนาะ ระยะทางในการเดินทางมื้อนี้ก็ประมาณอยู่ สาวปลายลักนะประมาณนี้เนาะอืมแต่มันก็ขึ้นภูลงภูอะไรเนาะสภาพเส้นทางก็คือเฮาได้เบิ่ง อ่าอยู่ที่ คลิปก่อนเนาะก็คือคลิปนี้เราก็มาที่บ้านนาแซ เราสิพาเราไปเบิ่งว่าหมู่บ้านเพิ่น มี การเฮ็ดเพิ่นเลยแน่นะอืมแล้วก็เลาะชมเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นแต่ว่าบ้านเฮินเพิ่นสิอยู่อ้อมๆภูเลยเนาะแต่ว่าทางไปทางนาแซนี่จะลัดอ้อสู่ บูรพา เนาะ มหาไสประมาณนี้ อ่า ว่าที่บ้างเคยมาแล้วเธอหนึ่งอันนี้เป็นเธอที่สองนะ เราก็สิเฮาไปเบิ่งเนาะ นี่ สภาพ บ้านเหินเพิ่นก็อ้อมหอบไปด้วยภูนั่นสิทุกคนข้างนี้ก็มี เนาะ อ้อมหอบหมดเลย นี่แหละได้หาสิเฮาไปทางพูนแหละเนาะ ทางไหนพูนนำกันเลย เพราะว่ายามนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะจีทุกคนเนาะ เพราะว่าเพิ่นออกไป ปลูกมันปลูกอันนี้หมดนะ มันก็เลยไม่ค่อยมีคน ที่แถวนี้เนาะ เอ้ยถามแน่อันเหินในบ้านเพิ่นอยู่ทางเหรอ เอาไปพูดนี่เป็นบ่วัดได้อยู่ทางเหลือบัดนี้ เอานี่บ่ เลย เนาะเดี๋ยวเราจะไปทางวัดพุ่นแหละเนาะ เอฟ ซี ทุกคน ก็เลยว่า มีฮู้ว่าเพิ่นจะอยู่บ่นะ อาจจะพาไปอ้อมสมเบิ่งเลยเนาะ นี่หมู่บ้านเพิ่นนะ สิมานี่แหละก็จะคล้ายแบบคือธาตุหนังลาวอะไรสิทุกคนเนาะ แต่ว่าบ้านนี้มีเห็นเพิ่นอ่า เพิ่นเฮ็ดมีเห็นเพิ่น เว้นเพิ่นต่ำอันนั้นเนาะ เพิ่นสานผ้าอันนั้นนะผ้ากระจาดนะ แต่ก็น่าจะมีอยู่แหละ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เราไปฮอดกลางบ้านเพิ่นนะ อันนี้แม่นมีแต่เลาะ เส้นทางซื่อ บ้านเรือนคนนี่ที่แฮงนะ เอิ้นว่าเฮาเฮามาถามเพิ่นแล้วเนาะ ไปทางนี้แม่นบ่ เออ เนาะเดี๋ยวเราจะเฮาไปทางนี้ เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้เราก็มาฮอด บ้านนาแสแล้วนะสิพาเลาะอ้อมๆเบิ่งแล้วก็กลับอ้อมมือเนาะ อันนี้เพิ่นจะเฮ็ดแบบปลูกมันปลูกอันนี้นะ เอฟ ซี ทุกคน อันนี้จะเป็นวัดเพิ่นเนาะ เอาเฮามา อ่าเธอตอนนั้นเฮาก็ไม่ได้เฮามาฮอดพี่ซ้ำนะ แต่ว่าตอนนี้เฮาเฮามาเนาะ คือมีเห็นครูบาอาจารย์นี่ โอ้ น่า น่าจะสุดอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ อันนี้น่าจะสุดอยู่ประมาณนี้แล้วเราก็สิเกี่ยวอ้อมมือแล้วนะ เพราะว่าบ้านนี้ทางตันแล้วแถวเนี้ย เลยกลับมาเมือก่อน คักแต่ว่าแบบบ้านเพิ่นนี่จะอยู่ อ่าอ้อมรอบด้วยภูเนาะ ก็ไปอีกอันหนึ่งนะ ตอนนี้ก็หลังจากที่ว่าเลาะสมเบิ่งหมู่บ้านนาแซเนาะ เอฟ ซี ทุกคนก็แบบ มีค่อยอยู่ส่วนหลายเพิ่นไปปลูกมันเมื่อนะเฮาก็เลยมีกล้าเฮาไปแบบแถวเหินแถวเพิ่นเพิ่นนะแล้วก็พ่อบ้านก็มีอยู่พร้อมเนาะ ทั้งสองพ่อบ้านเลยเฮาก็เลยสิได้กลับแล้วตอนนี้ก็เนาะก็ครบเจอที่ว่าติดตามรับชมเบิ่งเด้อก็ ฝากติดตามในตอนต่อไปแน่นอนว่าทิดบ่างจะไปเสอเนาะแล้วก็บัดนี้ทิดบ่างจะได้กลับมือ ตะและอาณามือบ้านตะแล้วพุ่นแหละเนาะก็คือ ตั้งแต่พี่อ้อมไปฮอดพุ่นกะโอ้หลายลักเติบเนาะอ้อมไปฮอดเซโนคือว่า ตอนนั้นตอนเฮามาเบิ่งคือว่าแปด แปดสิบปลายลักพุ่นได้ เนาะกะไกลสมควรอยู่สิทุกคนเนาะ มันโค้งไปอีกเนาะเดี๋ยวกะจบไว้เพียงส่ำนี้ขอบเจอบ๊ายบาย